นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสกาเรหิตังภควันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมคือศาสนาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิสกการเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Imehi sakkārehi taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca
sīlāni. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ.
Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo ขอนอบน้อม พร้อมด้วยกายวาจาใจ Tassa bhagavato แด่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahato ผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส เครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย Nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
เรียนท่าน ประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ พระคุณเจ้าที่ได้ แสดงก็เรียกว่าสวดปัจจเก้านะครับซึ่ง ท่านให้เกียรติมาวันนี้นะครับด้วย ความกตัญญู ในฐานะที่ คุณแม่สวัสดิ์นะครับซึ่งท่าน เป็นพระครูเจ้าวาดที่วัดท้องตมใหญ่นะครับพระครูนิมิต ศีลวัฒน์ นะครับ นิวิตนะครับขอประทานอภัยท่านประธานทีนี้ชื่อตะกี้เนี่ยไม่ชัดเจนแต่ขอประทานอภัยนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดท้องตมใหญ่ที่ตำบลด่านสวีอำเภอสวีครับ ก็ท่านมาวันนี้ก็ ท่านผูกพันกับคุณแม่นะครับ ซึ่งท่านแก่กรรมไปแล้วนะครับซึ่งขอเรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้นี่มีคณะ ที่เป็นเจ้าภาพนะครับ5คณะนะครับคณะกลุ่มท่าแซะรัชดารุ่นที่4ปี 2523 รุ่นปกสรุ่น2มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รุ่นลูกหลานคุณพ่อเกื้อ ก็คุณแม่ม้วนกิจการซึ่งนำทีมโดยพลตรีเสรีกิจการนะครับและทีมของท่านนายอำเภอละอุ่นนะครับท่านมนัส และก็ ทีมของท่านอาจารย์พระครูนะครับ ตัวแทนที่จะถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับก็มีทีมของท่านพลตรีเสรีนี่เป็นลูกหลานเลยครับก็มีพี่เขียวพี่หวานพี่น้อง พี่พันธ์นะครับพี่น้อย พันตำรวจโทสิทธิพรพุ่มพเนินนะครับ คุณ มนัสอักษรสวัสดิ์คุณพี่รมทองรอด8ท่านชุดข้างบนนะครับ ส่วน ต่อจากนี้ก็ชุดข้างล่างนะครับ ก็มี คุณ โสพลจุนรัก คุณประจักษ์กมลวิริยะวัฒน์คุณบุญมีสัมมณีคุณโกศลคลี่เกศรคุณสมชายช่วยชูหนูคุณมโนชแตงโทคุณปัญญาอยู่เปี่ยมคุณกุลธิดาพรหมตุล คุณตองเติมตักเฉลงและก็คุณ จุธารัตน์ทัศนกิจนะครับขอประทานอภัยนะครับถ้าชื่อพ้องอะไรไม่ถูกต้องเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ทุกเมื่อเทิน และในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคุยอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าจะบรรจุศพ ว่าจะฉันภัตตาหารตรงไหนนะครับกราบนิมนต์ไว้ก่อนนะครับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขอเรียนเชิญกรวดน้ำรับพรครับนิมนต์พระคุณเจ้าอนุโมทนาครับผม
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันในนามของลูกน้ำหวานนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมในงาน สวดอภิธรรมศพคุณแม่สวรรค์นะคะ ซึ่ง เวลาตอนก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะคะพวกเราก็ได้ ให้การรักษาจนสุดความสามารถนะคะ โดย อยู่โรงพยาบาลประมาณ1 เดือนที่ท่านได้รับความทุกข์ทรมานก็ต้องให้ทั้ง ออกซิเจน แล้วก็น้ำเกลือนะคะ ดิฉันก็ปรึกษาคุณหมอว่าถ้าเรานำท่านกลับมาบ้านนะคะท่านจะได้สุขสบายกว่าอยู่โรงพยาบาลนะคะทุกคนก็เลยเห็นด้วยแล้วก็เราไปสามทุกคนพี่น้อง10 คนนะคะไม่ยอมให้เจาะ บอกว่าท่านก็แก่ไม่ยอมทีหลังคุณหมอบอกว่าต้องเข้านะคะท่านเข้าห้องอีกทีได้คืนเดียวท่านก็เสียเราก็เสียใจมากนะคะ พอแม่นะคะทุกคนเรียกว่านมนะคะ คุณหมอจะเจาะคอเข้าห้องไอซียูเราทุกคนก็เลยบอกว่าขอให้ท่านไปอย่างสบายดีกว่านะคะโดยไม่อยากให้ท่านเจ็บแม้แต่นิดเดียวนะคะเราก็ไม่ทราบว่าเราคิดผิดหรือคิดถูกนะคะแต่ได้ปรึกษาหลายคนแล้วปรึกษาคุณหมอบอกว่าถึงเจาะก็ท่านก็จะไป ได้ตามถ้าถอดออกนะคะเลยทุกๆคนก็ตกลงว่าเราถอดเราไม่ยอมเจาะท่านดีกว่านะคะเจาะคอโดยให้ท่านไปอย่างสบายวันนั้น วันที่30นะคะตอน 16:10 นะคะท่านก็จากเราไป โดยสงบนะคะ พวกเราทุกคนลูกๆทั้ง10 คนนะคะ คุณแม่เลี้ยงเรามา